โห หรูหรามากค่ะ คือจากนี้ฉันจะได้อยู่ที่นี่เหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจนฉันแทบเชื่อไม่ลงว่านี่จะเป็นเรื่องจริง บ่ายเมื่อวานนี้ตอนฉันช่วยร้านอาหารของพ่อแม่อยู่ จู่ๆก็มีทีมถ่ายเข้ามา แล้วอ้างว่ามาจากรายการทีวีเรียลิตี้ที่มีชื่อว่า Long Lost Love ซึ่งพาสมาชิกครอบครัวมาเจอกัน ระหว่างที่ฉันยืนตรงนั้นอย่างงุนงง พวกเขาประกาศว่าฉันเป็นลูกสาวที่หายไปของผู้กำกับชื่อดังอย่างเกเบรียล เพเรส ฮะ นั่นแปลว่าพ่อแม่ฉันอุปการะฉันมาเหรอ พ่อแม่ฉันพูดทั้งน้ำตาว่าตอนฉันอายุสิบสามท่ามกลางงานแฟร์อันแน่นขนาด พวกท่านเห็นฉันเดินเตร่ไร้จุดหมาย พวกท่านเลยพาฉันกลับบ้าน แม้ว่าจะแจ้งตำรวจแล้ว แต่ก็ไม่มีเบาะแสอะไรเลย พวกท่านเลยตัดสินใจอุปการะฉัน และดังนั้นชีวิตฉันในฐานะคุณหนูตระกูลไฮโซก็เริ่มขึ้น คุณคงเดาได้แหละว่านี่บ้านของผู้กำกับชื่อดังคฤหาสน์ของพ่อฉันงดงามมากค่ะ ตั้งแต่เฟอร์นิเจอร์แบรนด์ดัง ยันการตกแต่งที่มีสไตล์ บ้านทั้งหลังเหมือนปราสาทสไตล์ฝรั่งเศสเลย ฉันเหลือบมองรูปใบใหญ่ของพ่อแม่ดูท่าทางภูมิฐาน ทันใดนั้นก็มีเสียงซุบซิบ นายท่านต้องดีใจมากกว่าไหมเนี่ยฮะ ตลอดหลายปีนี้ภรรยาคนที่สองก็มีลูกให้เขาไม่ได้สักที ใช่ใช่ ตอนนี้ท่านก็แก่ตัวแล้ว คงต้องหาลูกสาวแท้ๆมาไว้พึ่งพิงหน่อยละมั้ง โอ้ งั้นผู้หญิงคนนี้ คนที่มากับพ่อในการเจอกันเมื่อวานก็ไม่ใช่แม่แท้ๆของฉันอย่างนั้นเหรอเนี่ย อืม ถ้าอย่างนั้นอยากรู้จังว่าแม่แท้ๆของฉันเป็นใคร คุณหนูคะ เชิญได้เลยค่ะ ข้างในนั้นมีพ่อแม่รออยู่ พร้อมกับผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งลากฉันเข้าไปแปลงโฉมแบบยกเครื่อง โห ฉันดูดีมากเลยนะเนี่ย ผมฉันก็เงางาม แถมเมคอัพก็ช่วยฉันดูเลอโฉมสุดๆ ขนาดฉันฝันแบบเพ้อสุดๆ ยังไม่เคยคิดว่าจะได้มาอยู่ที่นี่และสัมผัสความเป็นเจ้าหญิงแบบเนี้ย ฉันยิ้มกว้างด้วยความดีใจแล้วหันไปมองพ่อตัวเอง แต่ทันใดนั้น ฉันก็ตกใจเมื่อสบตากับสาวใช้ เธอดูอึมครึมมากเลยอะทำไมถึงจ้องฉันหน้าตายๆแบบนั้นด้วยล่ะเนี่ย อืม แปลกจังเลยอะ แคโรลไปได้แล้วล่ะ แปลกแฮะ แต่ช่างมันเถอะเธอคงเจอเป็นแบบนี้ตลอดเวลาที่เจอคนแปลกหน้าละมั้ง อมก มื้อค่ำหรูหรามากเลยอะมีทั้งคาเวียร์และสเต็ก มันน่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ คืนนั้นฉันนอนไม่หลับเลย ฉันนอนกลิ้งไปกลิ้งมาบนเตียงจนเช้า แต่ฉันไม่รู้เลยว่าวันนั้นแสนเหน็ดเหนื่อยกำลังรอฉันอยู่ พอตีห้าปุ๊บ ฉันก็โดนเขย่าปลุกให้ตื่น ฮะ มีไฟไหม้หรือว่าอะไรหรือเปล่าเนี่ย สาวใช้แจ้งฉันว่ามีงานแถลงข่าวสำคัญต้องเข้าร่วมในเช้านี้ และฉันจำเป็นต้องเข้าร่วมด้วยค่ะ ฉันลุกจากเตียงอย่างงัวเงีย แล้วนั่งแหมะลงกับเก้าอี้ ฉันต้องสวมชุดเดรสหรูหรา แล้วก็ทำผมลอนๆเด้งๆแบบย้อนยุค โอ้ย หน้าฉันอย่างกับคนอายุยี่สิบห้าเลยอะ อมก ฉันบอกเลยนะว่างานแถลงข่าวนี้มันน่าเบื่อที่สุดในโลกเลย ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วบทสนทนาพวกเขาก็ไม่หนีจากการอวดรวยใส่กัน เบ่งเรื่องชื่อเสียงและพวกเรื่องวงการบันเทิง ฉันหาวไปสิบรอบแล้ว แต่ต้องเอามือมาบังไว้ รู้สึกได้ถึงสายตาของแม่เลี้ยงที่คอยพินิจฉันเลยอ่ะ เอ้ย ฉันอยากกลับบ้านแล้ว คืองี้นะ คนแบบที่ฉันเกลียดสุดๆก็คือ พวกผู้หญิงขี้อวด แถมยังขี้เหยียดด้วย แต่โชคไม่ดีนัก ที่ฉันได้เจอกับคนประเภทนี้ ฉันคิดถึงการเที่ยวเล่นกับเพื่อนวัยเดียวกัน แต่ค่ะ ตั้งแต่ฉันย้ายเข้ามาบ้านนี้ พ่อแม่ก็บังคับให้ฉันเรียนโฮมสกูล ฉันจะได้ไม่ไปซึมซับอะไรแย่ๆจากเด็กที่ต่ำกว่า เอ้ย ที่หนักเลย คือสิ่งที่พวกเขาสอนฉันก็มีแต่เรื่องการแสดงกับงานภาพยนตร์ ของพวกนั้นช่วยฉันเข้าสอบเรียนต่อได้ยังไงล่ะ แต่ไม่จบแค่นั้นนะ หลังเรียนเสร็จ ทั้งที่ฉันเหนื่อยแล้ว แม่เลี้ยงก็ยังบังคับให้ฉันออกกำลังกายในยิมของบ้านอีกสองชั่วโมงเลย ทุกครั้งที่ฉันหยุดพักหายใจหรือว่าแอบกินขนม เธอต้องสวดฉันยาวเหยียดเป็นชาติเลยด้วย ที่แย่ที่สุดก็คือ เธอสั่งแบนของหวาน และให้ฉันกินแต่อาหารที่มีแต่ขึ้นช่ายกับฮัมมุสทุกมื้อเลยอ่ะ อี แล้วครั้งหนึ่งฉันลื่นร่วงลงมาจากจักรยานออกกำลังกายและข้อเท้าก็พลิก แม่เลี้ยงโกรธฉันมากเลย ก็เลยให้ฉันเข้าไปนอนโดยที่ไม่ได้กินมื้อค่ำ ฉันทนไม่ไหวแล้ว ก็เลยเดินกระเพกไปที่ห้องของพ่อฉัน พ่อคะ ทำไมหนูต้องทำเรื่องพวกนี้ด้วยอ่ะ คือว่าหนูไม่ชอบเลย พ่อไม่พูดอะไร ได้แต่กวักมือเรียกฉันให้ตามมาเงียบๆ เขาพาฉันไปห้องที่ล็อกอยู่ตรงปลายทางเดิน พอเปิดประตูออก ฉันก็เจอกับรูป portrait ของสาวสวยมากๆคนหนึ่งที่แขวนอยู่กลางห้อง เดี๋ยวก่อนนะ ทรงผมใหม่กับเสื้อผ้าของฉันเนี่ยเหมือนกับของเธอเลย พอจ้องรูปภาพนั้นด้วยสายตาเหมือนฝัน แล้วเขาก็เล่าว่าผู้หญิงคนนี้เคยเป็นนักแสดงหญิงชื่อดังกระฉ่อน เขาเล่าว่าทั้งคู่รักกันยังไง จากนั้นเธอก็คลอดฉันออกมา งั้น แปลว่าคนนี้คือแม่หนูเหรอคะ ถูกต้อง แม่ของลูกสวยมากๆเลย ว่าไหมล่ะ พ่อจะทำให้ลูกไร้ที่ติเหมือนกับแม่ จากนั้นพ่อก็โบกมือให้ฉันออกไป แล้วประตูแล้วก็เดินไปเลย ปล่อยให้ฉันยืนตัวสั่นคนเดียวอะคำพูดของพ่อมีอะไรบางอย่างทำให้ฉันไม่สบายใจ ฉันสงสัยเรื่องแม่ ก็เลยไปถามสาวใช้อาวุโสเพื่อถามข้อมูลเพิ่มเติม ปรากฏว่าเมื่อก่อน พ่อคือผู้จัดการของแม่ และเพราะความนิยมของเธอ เขาก็เลยหาเงินได้เยอะมาก แม่คือนางบันดาลใจในหนังของพ่อ และเป็นยอดรักของเขาด้วย แต่โชคไม่ดีนัก เพราะว่าโรคร้ายแรง แม่เลยเสียไป นั่นกลายเป็นแผลใหญ่หลวงของพ่อ และเขาก็ดูเสียสติไปเลย จากนั้นมาเขาก็กังวลใจไม่หยุด หรือบางทีก็ทำตัวไม่มีเหตุผลด้วย จริงเหรอเนี่ย ไม่แปลกที่บางทีฉันก็รู้สึกว่าคำพูดของพ่อดูน่าขนลุก ได้เวลาเรียนโยคะแล้ว และทำไมถึงไปคุยกับหล่อนแบบนั้นล่ะฮะ ตอนนี้เธอรวยแล้ว หัดมีเกียรติซะบ้าง อย่าไปเกลือกกลั้วกับคนใช้ คุณไม่ใช่แม่ฉัน คุณบังคับฉันไม่ได้แล้ว กล้าได้ยังไงเนี่ยฮะ ฉันแค่ใจดีกับเธอ เพราะว่าพ่อเธอขอเอาไว้หรอกนะ นางเด็กโง่อย่างหล่อน ไม่มีความหมายอะไรกับฉันหรอก คุณใจร้ายมากเลยนะ ไม่แปลกเลยว่าทำไม รู้ไหม แม่ฉันสวยกว่าคุณพันเท่าเลย เพราะงั้นพ่อก็เลยอยากให้ฉันเหมือนกับแม่ไง แก แก ไม่นานหรอก เดี๋ยวหล่อนก็จบลงเหมือนกับลูกสาวผู้น่าสงสารของฉัน สนุกกับชีวิตก่อนพังพินาศไปก็แล้วกัน ฮะ เธอพูดอะไรอะ ลูกสาวคนไหนอะ ไหนเขาพูดกันว่าหล่อนไม่มีลูกนี่ จากนั้นไม่กี่วันถัดมา ระหว่างฉันเดินไปตามทางเดินด้วยความรู้สึกอ่อนเพลีย เพราะเมนูไดเอทตอนนี้ฉันกินได้แค่แอปเปิลวันละสองผล ฉันได้ยินพวกสาวใช้ซุบซิบกัน นี่ เธอไม่ไหวหรอกนะ คงทนอีกได้ไม่นานหรอก ความสวยก็เริ่มจางแล้ว อีกไม่นานแหละ เดี๋ยวก็คงจบลงเหมือนกับคนก่อน คนก่อนอะไรอ่ะ ฉันเดินตรงไปถาม พอเห็นฉัน พวกเธอก็รีบหาข้ออ้างเพื่อชิ่งหนีไปเฉยเลย ทันใดนั้นก็มีคนโน้มมาข้างหูฉัน อย่าปล่อยให้เสียโฉมนะ ไม่งั้น หา ฉันหันไปก็พบว่าเป็นสาวใช้ประหลาดคนนั้น แคโรล ระหว่างฉันมองเธอเดินไป ฉันก็สงสัยว่าเธอหมายความว่ายังไง แน่นอนว่าเธอไม่ชอบฉันแหละ แต่ทำไมอ่ะ เอาจริงๆนะ ครอบครัวนี้มีอะไรน่างงเกิดขึ้นเต็มไปหมด ทุกอย่างมันพิลึกเอามากๆเลย อย่างกับว่าอยู่นอกโลกยังไงอย่างนั้นล่ะ พวกเขาปิดบังอะไรจากฉันอยู่แน่ และฉันต้องรู้ให้ได้ว่าเป็นอะไร วันหนึ่ง ระหว่างพ่อกับแพทริเซียไปออกงาน ฉันก็แอบเข้าห้องนอนทั้งคู่และหากุญแจห้องลับนั่น สำเร็จ มันซ่อนอยู่ในกล่องเครื่องเพชรอันเก่า และโห ที่นี่มีรูปภาพกับดีวีดีเต็มไปหมดเลย ฉันเจออัลบั้มเขียนว่าครอบครัวสุขสันต์และในนั้นก็มีรูปพ่อกับแพทริกอยู่มากมายพร้อมกับสาวน้อยหน้าตาน่ารัก มีรูปหนึ่งสาวน้อยคนนั้นอายุสิบขวบ ข้อความเขียนไว้ข้างหลังว่า วันที่สิบห้าธันวาคมสองพันสิบสี่ สุขสันต์วันเกิดลูกน้อยคนสวย สวยแบบนี้ต่อไปนะแคโรล แคโรล ปีเกิด ตาเขียว หรือว่าจะเป็น นั่นไง เด็กคนนี้คือสาวใช้แคโรล บางทีพอเข้าวัยรุ่นแล้วทำให้หน้าตาเธอเปลี่ยนไป ก็เลยไม่น่ารักเหมือนเดิม แต่ฉันยังเห็นเขาเดิมของเธออยู่นะ ก็แคโรลคือคุณหนูคนก่อน และเป็นลูกสาวผู้น่าสงสารที่แพทริเซียพูดถึง อืม ก็ว่าอยู่ เพราะว่าฉันเห็นแพทริเซียพูดคุยกับแคโรลมากกว่าสาวใช้คนอื่น และฉันก็เคยเห็นเธอช่วยแคโรลเก็บจานอยู่ครั้งหนึ่ง ฉันยังช็อกกับความลับที่ตัวเองเพิ่งค้นพบ พอฉันมองไปที่หน้าต่าง ฉันก็เห็นรถของพ่อเข้ามาจอดที่หน้าบ้าน ฉันแตกตื่นก็เลยรีบหยิบรูปแล้วก็วิ่งหนีออกมา ฉันต้องหนีไปจากที่นี่ ไม่งั้นฉันได้กลายเป็นแคโรลเบอร์สองแน่ฉันวิ่งต่อไปไม่หยุด แล้วก็วิ่งไปชนเข้ากับแพทริเซียจังๆ ไม่นะ ปล่อยฉันเถอะนะคะ ฉันไม่อยากอยู่แบบนี้อีกแล้วอะนะ แพทริเซียแย่งรูปจากมือฉัน จากนั้นก็คว้าข้อมือฉันแล้วก็ลากฉันไปด้วย ปล่อยฉันนะ ขึ้นรถมานี่เร็ว เออ เออ เธออยากไปไหนล่ะ เออไปหาพ่อแม่บุญธรรมของฉันค่ะ ระหว่างทาง แพทริเซียก็เล่าทุกอย่างให้ฉันฟัง ครั้งหนึ่งเธอเป็นนักแสดงชื่อดัง ซึ่งมาเจอกับเกรเบียลแล้วก็ตกหลุมรักเขา ตอนแรกก็ไม่ได้ว่าอะไรที่ต้องรักษามาตรฐานความงามสูงลิบของเขา แต่แล้วเธอก็รู้ว่าสิ่งที่เขาให้แสดงออกและสวมใส่ล้วนมาจากภรรยาเก่าทั้งสิ้น เธอคิดว่าการมีลูกอาจเปลี่ยนแปลงเขาได้ พวกเขาเลยอุปการะแคโรลตอนเธอยังเด็กเธอสวยมากๆ พวกเขาก็เลยตามใจเธอแล้วพาไปอวดตัวทุกที่ แต่พอเธอโตขึ้น เธอก็เริ่มหมดสวย เกรเบียลก็เลยให้เธอเป็นสาวใช้ พ่อฉันต้องการสาวสวยมาแทนที่เธอ เพื่อหานางบันดาลใจ เขาก็เลยตัดสินใจหาเด็กอีกคน ความจริงคือฉันไม่ใช่ลูกสาวที่พลัดพรากของเขา กลับกันเลย เขาจ้างนักสืบเอกชนติดตามคดีเด็กหายที่ยังไม่คลี่คลาย จนมาเจอกับฉันเข้า พระเจ้าช่วย ไม่อยากเชื่อเลย ตอนนี้แพทริเซียเองก็เหนื่อยที่ต้องอยู่แบบนี้ ต้องอยู่กับผู้ชายที่หมกมุ่นกับภรรยาที่ตายไปแล้ว เธอรู้สึกผิดกับแคโรลและกับฉันด้วย งั้น โอเค ปรากฏว่าแพทริเซียก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิด กลับกันเลย เธอน่าสงสารด้วยซ้ำอ่ะ เราเสียใจมากจริงๆที่ให้ลูกไปอยู่ในบ้านแบบนั้น ก็ว่าแล้วว่าสถานการณ์นี้มีอะไรแปลกๆ แต่แม่อยากให้ลูกมีความสุขโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน เราก็เลยปล่อยให้ลูกไป เราน่าจะรู้ตัวก่อน ขอโทษจริงๆนะลูก ฉันก็ขอโทษที่หยุดเกรเบียลไม่ได้ เขาทำเกินไป ฉันสะอึกสะอื้นในอ้อมกอดของแม่ จู่ๆเกเบรียลก็มา เขาเดินตรงมาแล้วก็ลากฉันไปด้วย คนนี้ของฉัน เพราะงั้นเธอกลับไปกับฉันได้ละ คุณจะซื้อเธอไปไม่ได้นะ เธอเป็นลูกฉัน ในวินาทีนั้นเอง แฮนนาน้องฉันก็กลับมาจากโรงเรียน ตาของเกรเบียลมันวาวเมื่อได้เห็นเธอ จากนั้นเขาก็รีบวิ่งไปจับแขนเธอแทน <laughs> งั้นฉันเอาคนนี้ไม่น่ารักมาก แต่ว่าฉันปั่นเธอได้แน่ พวกเรารีบตรงเข้าไปหาแล้วดึงแฮนนาออกมาจากมือของเขา เกเบรียลดูโมโหแล้วก็ไม่ยอมออกไป พ่อแม่ฉันถึงกับต้องผลักเขาออกไปจากบ้านเลย จากนั้นก็เรียกตำรวจ ก็ไงต่อนะเหรอ คือตอนแรกฉันโกรธพ่อแม่ตัวเองเหมือนกันนะที่ปล่อยฉันไปได้ง่ายๆ แต่ดูท่าทางพวกท่านก็แค่ไม่อยากให้ฉันต้องลำบากเรื่องเงิน เฮ้ย ก็ฉันเลยยกโทษให้พวกท่าน ตอนนี้มาใช้ชีวิตสมถะแต่มีความสุขพร้อมกับทำงานในร้านอาหาร แค่เรากับแม่มาเยี่ยมเราบ้าง พวกเธอย้ายออกจากคฤหาสน์ของเกเบรียลแล้ว และพวกเธอก็ดูมีความสุขกว่าเดิมเยอะ ส่วนเกเบรียลที่ฉันรู้มา ตอนนี้เขาก็ยังหาคนสวยสมบูรณ์แบบมาแทนที่ภรรยาที่ตายไปอยู่ เสี้ยวหนึ่งในใจฉันก็รู้สึกสงสารเขาเหมือนกันนะ แต่โชคดีที่เขาเข้ามาใกล้ฉันกับครอบครัวฉันไม่ได้ เพราะว่าเราฟ้องศาลห้ามให้เขาเข้าใกล้ พอมองย้อนกลับไปแล้ว ฉันก็รู้สึกว่าตอนนี้ฉันมีทุกอย่างที่ต้องการแล้ว ก็โอเค เราอาจจะไม่รวย แต่เรามีความใจดี ความรักและความสุข แต่เชื่อเถอะ ของพวกนั้นสำคัญกว่ากระเป๋าที่เต็มไปด้วยเงินซะอีกนะรู้มา